สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเช็คเบรกกันหน่อยทำเบรกมาใหม่ จะหนึบหรือว่า <laughs> จะเบรกไม่อยู่ <laughs> รอชม โอ้ย จอดสามวันแล้วครับวันนี้วันที่สาม เพิ่งได้ออกจากบ้านนะครับเฮ้ยโดนอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยเช็ดตอนเย็น เทคนิคลดเงาอย่าให้โดนฝนถ้าโดนฝนมันจะไม่เงา เออ เจ้าเจ้าเจ้า เต็มกล่องครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีเวลาหยุดสองวันก็ทำธุระสองวันเลยครับ เช็ครถแล้วออกมาเลย ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเทสเบรกกัน ว่าคุณภาพจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือผมใช้ผ้าผ้าเบรกของแท้เลยนะครับ ผ้าเบรกแท้แบบติดรถ ของที่มาจากศูนย์เลย ผ้าเบรกคือของมาจากศูนย์เลยนะครับ ทางมันชันมันต้องใช้รอบในการออกตัวครับต้องเลียคลัตช์ด้วย เดี๋ยวขึ้นถนนปุ๊บผมจะลองแบบเวลาถึงแยกผมจะลองเบรกดูนะครับ อันนี้ก็คือเปลี่ยนซีล เปลี่ยนซีลแล้วก็ ล้างกระบอกล้างอะไรครับ แล้วก็ไล่น้ำมันใหม่อะไรหมดเลย น้ำมันเปลี่ยนใหม่ นะครับ กระบอกอะไรถอดมาขัดอะไรหมดเลยครับ คือข้างหลังคือระบบใหม่หมดเลยนะครับยกเว้น จานเบรกกับผ้าเบรกนะครับ เป็นของเดิมอยู่ ต้องขับเบาๆครับตอนนี้ มาชมว่าจะเบรกดีหรือเปล่า อันนี้ผมยังไม่ได้ลองเลยนะอันนี้เที่ยวแรก แต่ว่ารู้สึกว่าลมมันจะกินเยอะกว่าเดิมอ่ะ ไม่รู้ แต่มันไม่ได้รั่วนะ แต่ว่าเหมือนระยะเหยียบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ลมมันค่อนข้างที่จะกินเยอะกว่าเดิมนะครับ เวลาเราเหยียบปุ๊บ ลมมันจะหายไป หายไปเยอะกว่าเดิมนิดหน่อย นิดเดียว จากตอนแรกมันหายไม่ถึงขีด ตอนนี้มันหายประมาณขีดหนึ่งครับ เวลาเราเบรก หรือว่าเราเหยียบนานเกินก็ไม่แน่นะครับ อ่า ลองเบรกดูครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำเบรกหน้านะ โอ้เบรกแล้วหน้ากดเลยแบบหน้ากดแบบกดลงอ่ะ การเหยียบเบรกนะครับ เราเหยียบเหยียบปล่อยปล่อยครับ เหยียบแช่มันไม่ดีครับ เหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนะครับ ก็ถือว่าเบรกก็ดีกว่าเดิมนิดเดียว <laughs> ดีกว่าเดิมไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะนิดเดียว <laughs> แต่รถเปล่าอ่ะ รถเปล่าเห็นผลนะครับ รถเปล่าดีกว่าเดิมเยอะเลย แต่รถหนักดีกว่าเดิมนิดเดียวครับ อันนี้อันนี้คือตามแบบคือยังไงล่ะแบบความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกจากที่ <coughs> ระยะเบรกมันยาวนะครับ เนี่ยระยะเบรกมันสั้นลงนะครับ ก็รถหนักดีกว่าเดิมนิดเดียว แต่รถเปล่าเห็นผล รถเปล่าคือสุดยอดครับ เบรกอย่างดีอ่ะ รถเปล่าอ่ะ แต่ยังว่าเลยครับ รถหนักมันก็เบรกไม่ค่อยอยู่เกือบทุกคันเลย เบรกอยู่อยู่นะครับ แต่ถ้าเราขับเร็วมันก็ต้องใช้ระยะเบรกที่ยาว เพราะว่ารถหนักมันก็นั่นแหละครับ รถหนักเนาะ รถเบามันก็เบรกง่ายกว่าอยู่แล้ว แต่รู้สึกว่าเบรกมันจะแข็งกว่าเดิมนะ ความรู้สึกนะครับ เวลาเราเหยียบแป้นเบรกเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะเหมือนจะมันจะมันตอนแรกเหยียบไปปุ๊บมันจะมีช่องว่างนิดหน่อย แต่นี่คือไม่มีช่องว่างแล้ว นี่เดี๋ยวลองดูตรงนี้เลยว่าเบรกจะดีหรือเปล่านะครับ สี่แยก สี่แยกนี้ เราต้องเบรกสนิทเลยนะครับ มารอบที่หนึ่งนะครับ ก็ปล่อยให้มันไหลไปนะครับ ค่อยเบรก <laughs> เนี่ยเบรกดีกว่าเดิมนะ เนี่ยจึ๊กๆเลย ก็ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ถึงจะไม่ไม่ดีมากมากขึ้นแต่ก็ถือว่ามันก็ปลอดภัยกว่าเดิมนะ เพราะว่าเบรกรู้สึกว่ามันจะ หนึบหนึบกว่าเดิมขึ้นนิดหน่อย แต่รถเบารถเบาอ่ะล้อลากเลยครับเบรกรถเบา ล้อลากเลย แต่รถหนักนี่ ผมว่า option มันยังไม่ได้ ต้องเพิ่ม option เบรกเข้าไปอีกนะครับรถหนัก หรือไม่ก็ต้องล้างจานล้างอะไรเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่แต่นี้มันยังไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าผ้าเบรกมันเหลือเยอะอยู่ช่างเขาแนะนำช่างเลยแนะนำว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยน ใจผมก็อยากจะยกชุดแหละ <laughs> แต่ แต่ช่างเลิศแกบอกว่าไม่ต้องไง <coughs> มันยังใช้ได้เยอะอยู่ เดี๋ยวข้างหน้าเสร็จ ถ้ามันไม่รั่วก็เสร็จงานนี้แหละ แต่ถ้ามันรั่วก็ทำครับถ้าไม่รั่วก็รอเสร็จงานนี้ก็จะถอดออกมาทำใหม่มันเหมือนกันครับ ถอดออกมาทำ ทำพวกซีลพวก ผ้าเบรกอะไรเงี้ยถ้ามันหมดหรือไม่ก็ล้าง ล้างกระบอก แล้วก็เช็คพวกจานอะไรเงี้ยถ้ามันเป็นรอยเราก็เอาไปล้างเอาไปอะไรนะครับเนี่ย แต่เห็นรถพี่โดมแกอู้เบรกเบรกดีมากเลย ลากลากล้อเลยครับล้อหน้าลากแต่รถผมเบรกล้อหลังลากอะ <laughs> เบรกค่อนข้างดีครับหลังจากทำมารถเบานะรถหนักเห็นผล เห็นผลนิดเดียวประมาณ สมมติ เบรกอันเดิมมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ทำมาก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มอีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเบรก แต่ผมว่าเบรกเบรกเมก้ามันดีแล้วแหละนะครับเพราะว่า พวกล็อกกี้อะไรเงี้ย ผมที่ผมเคยขับมาล็อกกี้ไฮเทคอะไรเงี้ย เบรกเบรกไม่ได้ไม่ดีเท่าเมก้านะเมก้าผมว่ามันจะนิ่มกว่าการเหยียบการเวลาเบรกอย่างเงี้ย ถ้าเป็นล็อกกี้มันจะแบบ เราเหยียบแรงไม่ได้นะแต่นี้มันจะ คือ เหยียบเบรกง่ายกว่าเออนั่นแหละนะครับ ความรู้สึกความอะไรมันจะง่ายกว่านะครับ เบรกไม่ดึงด้วยนะเนี่ยไม่ดึงละปกติจะดึงซ้าย ปกติเวลาเบรกจะดึงซ้าย ทีนี้ไม่ดึงแล้วครับก็คือ เออมันน่าจะลงตัวแล้วครับเหลือแค่ล้อหน้านะครับล้อหน้าถ้าล้อหน้าถ้าเราทำปุ๊บแล้ว มันก็จะน่าจะดีมากเลยแหละนะครับ อันนี้ก็คือตั้งแล้วก็ ล้างระบบใหม่มันเลยนะครับเบรก สุดยอดเลย ลมก็จะประมาณไม่ถึงสิบครับลมจะอยู่ที่ประมาณเก้าปอนด์ ประมาณเก้า เก้าหรือแปดนี่แหละนะครับไม่แน่ใจ นะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ระบบดีกว่าเดิมแล้วก็อุ่นใจครับอุ่นใจ